Good afternoon, everyone. Today is Thursday. Today is Thursday, the second of August two thousand twenty-one นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดีที่ สอง เดือนใหม่แล้วนะคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ Today we will learning about review test นะคะ เราจะมาทำข้อสอบนะคะในหน้าที่ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด นะคะ สี่หน้าสำหรับวันนี้คุณครูให้ทำสี่หน้านะคะ พาเด็กๆทำสี่หน้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ Look, read and match นะคะ เขาให้เด็กๆจับภาพนะคะ จับภาพ จับคู่ภาพกับข้อความหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกนะคะ จับคู่ภาพกับข้อความหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหก เด็กๆมาดูกันนะคะ คำที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเนี่ย My flag is green, yellow and red นะคะ green, yellow and red นะคะ เราเรียนไปแล้ว บทที่หนึ่งเลยนะคะ My flag is green, yellow and red เด็กๆก็มาดูว่าธงของเขาเนี่ยที่เป็นของธงที่มีสีเขียว green yellow เหลือง และก็ red สีแดง สาม สีเนี่ยคือ A B C D E F คือตัวไหนนะคะะข้อนี้คือ seeker ใช่ไหมคะ green, yellow and red นะคะ ต่อไปข้อที่สอง My flag is blue, orange and white. Blue, orange and white อ่ะเรามาดูว่าอันไหนมี blue มี orange และก็ white บ้างนะคะอ่ะคุณโอ๊คเจอแล้ว blue, orange and white นะคะ ต่อไปข้อสามอ่ะเนี่ยดีนะใส่ลงไป My flag is green and orange. Green and orange มีแค่สองสี green กับ orange นั่นคือ A A นะคะ My flag is white, blue and red. White ขาว blue น้ำเงิน red สีแดงนะคะ E A. My flag is red, white, yellow. แดงขาวเหลือง อันไหนคะ แดงขาวเหลือง นี่เลย F ต่อไป My flag is red and white. Red and white ไม่ใช่ white เนาะ white อันไหนคะ สุดท้ายละ อ่า B เบอร์นะคะ ใส่ลงไป นี่คุณนกพาเฉลยเลยนะคะ พาเฉลยเลย มีทั้งหมด หก ข้อ เราไปต่อกัน ข้อที่สองใหญ่ อันนี้ก็ถ้าใครไม่อยากดูครูนกนะคะ เด็กๆทำเองได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถทำเองกันได้นะคุณครูขออนุญาต อ่ะ มาดูนะคะ Taro is from ข้อที่หนึ่ง Taro is from Taro from อะไรคะ ประเทศอะไรคะ Japan ดูธงแล้วก็เขียนไปเลยนะคะ Maria is from ประเทศอะไรคะเนี่ยธงเนี่ย ประเทศ อินเดีย D I A D India ข้อสาม May is from China China คือประเทศอะไร จีน เด็กเขียนพอเนาะ เดี๋ยวนะคุณครูจะพอหรือเปล่าต่อไป ข้อสี่ Mario is from Mario is from อะไรคะ Italy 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 นะคะ ข้อข้อที่ข้อที่ห้านะ ใครไม่รู้เลยเนี่ย ประเทศอะไรคะ Mai is from Thailand T H A I A A N D L A N D เด็กๆต้องจำประเทศไทยของเราให้ได้แล้วนะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยประเทศอะไรเอ่ย ประเทศสเปน Julia is from Spain นะคะ สเปน สเปน เด็กๆเขียนได้ไหม S P อะไรนะคะคุณครูเขียน สเปน ใคร ใครรู้แล้วนะว่าต้องไปดูหน้าไหนนะคะ อยู่หน้าแรกๆเลยที่เราเรียนเรื่องธงชาตินะคะ S P A I N Spain Julia is from Spain อ่ะ จบแล้วสำหรับหน้านี้เนาะ ต่อไปมาดูกันที่หน้าที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบเก้า Look and answer the question ให้ตอบว่าเขามาจากประเทศอะไรโดยดูจากอะไรคะ โดยดูจากหน้าที่ เจ็ดสิบแปด ก็ได้นะที่เราเขียนไปแล้ว อ่ะ เรามาดู Where are you from ธงนี้คือธงอะไรคะ From China ใช่ไหม เวลาตอบก็ตอบ I am from F R O M from China เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตขยาย I am from C H C ใหญ่นะ A I I am from China ธงที่สองนี่คือประเทศอะไรคะ ประเทศ Japan ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ Where are you from? I am from Japan อ่าต่อไปประเทศที่สี่ไอ้ที่สามนะคะ Where are you from? I am from อะไรคะ Italy อ๋อไม่ใช่ India นะคะ I am from India เด็กๆสังเกตไหมว่าที่คุณครูเขียนชื่อประเทศต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะเด็กๆ India อ่าประเทศสุดท้ายเด็กๆเขียนได้ไหมเอ่ยคุณครูให้เด็กๆเขียนเองนะคะ ประเทศ Thailand Land of Smile ของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆเขียนเองนะ I am from I am from ทุกคนเลยเนาะ ทีนี้เรามาดู ข้อที่สี่เขาให้ อ่ะเดี๋ยวนะ ข้อที่สี่นะคะเขาให้เด็กๆเติมคำลงในช่องว่างนะคะ ที่เขาเว้นไว้ให้เป็นประโยคเป็นข้อความที่สมบูรณ์นะคะ เป็นข้อความที่สมบูรณ์อ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง Who's that? That is my friend Taro. เขาชื่อ Taro. He is Taro เขามีลักษณะเป็นคนอะไรคะ ใจดีแล้วก็เขียน kind K I N D kind คนที่สองเนี่ยเขาดูเป็นคนฉลาดใช่ไหมคะคำศัพท์เนี้ยอยู่ในบทที่สองเราก็เรียนไปแล้วนะคะ Who is that? อ่าคนนี้เราจะให้เป็นใครคะอ่าให้เป็นพี่พี่สาวก็ได้นะคะ That เขาถาม that แล้วก็ตอบ that นะคะ That's my sister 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 นะคุณครูเขียนไม่พอนะ my sister คุณครูเขียนตรงนี้นะคะ อ่ะ นี่ sister เขียนตรงนี้นะ That is my sister. She is เป็นคนอะไรคะ เขาเป็นคนที่ ฉลาดใช่ไหมอ่า ฉลาดเขียนยังไง ฉลาดคือ clever C L E V E R V E R clever นะคะ ข้อที่สาม Who is that? That my เป็นพี่ชาย brother พี่ชาย B R O T H E R That is my brother เขาชื่อ Tim Tim he ผู้ชายใช้ he นะคะ He is แข็งแรงคืออะไรคะคำว่า strong strong เราก็เขียน strong เข้าไป S T R O N G strong นะคะ คนที่ข้อที่สี่ who is that อันนี้ให้เป็นน้องชาย เอ้ยให้เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนก็ that's it อันนี้เป็น that is that my friend นะคะ เอา my friend ก็ได้นะคะ friend F R I E N D friend นะคะ เหมือนคนนี้ค่ะ คำนี้คำเดียวกันเลยนะคะ คุณครูเขียนไม่พอเนาะเขาชื่อมาริโอ มาริโอเขาหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าแสดงว่าเขาต้องเป็นคนอะไรคะ ตลกหรือเป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหม ผู้ชายใส่ he is he is funny F U N N Y funny นะคะ เขาเป็นคนอารมณ์ดีนั่นเอง อ่ะ เราไปต่อกันนะคะ หน้าที่ แปดสิบ กับ แปดสิบเอ็ด นะคะ แปดสิบ เขาให้ listen and tick เด็กๆฟังคุณครูแล้วก็ติ๊กตามนะคะ เด็กๆฟังคุณครูแล้วก็ติ๊กตามเนาะ She is uh, pretty. She is pretty. ใคร pretty pretty หนึ่ง สอง สาม คนไหนคะ คนที่สอง He is uh, funny. He is uh, funny. ใคร funny นะ เด็กๆคิดว่าใคร funny คะ หัวเราะใช่ไหม funny คนที่หัวเราะ ข้อสาม he is uh, kind. He is a uh, cry kind แปลว่าใจดี A B C คนไหนคะ คนที่สาม ต่อไป she is a um, clever. She is a clever. ใครที่ดูฉลาด ฉลาด หนึ่ง สอง สาม คนที่เท่าไหร่คะ คนที่สองนะคะ คนที่สองอ่า ทีนี้เราไปต่อกัน ข้อที่หก อันนี้ง่ายมากเลยนะ ขอย่อ อันนี้นะคะ เขาบอกว่า write the day of the week อ่า across ก็คือแนว แนวนอน ส่วน down คือแนวตั้งนะคะ เนี่ยเขาให้เราใส่เขียนแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะ ตามที่เขาหมายเลขตามที่เขากำหนด อ่า เรามาดูหมายเลขหนึ่งก่อน แนวตั้ง อันนี้ down แนวตั้งนะคะ across คือแนวนอน อ่า เรามาดูหมายเลขหนึ่งก่อน เขาย่อ W E D ย่อมาจากคำว่าอะไรคะ Wednesday Wednesday แล้วก็ใส่ W E D N E S D A Y Wednesday ต่อไปวันที่สองคือ Monday M O N D A Y วันที่สามคืออะไรคะ Sunday S U N D A Y วันที่สี่คือ Saturday Saturday S A อ๋อ sorry เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะเดี๋ยวนะ ตัวพิมพ์ใหญ่อยู่ข้างหน้าและที่เหลือเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะเด็กๆ S A T U R D A Y Saturday ต่อไปหมายเลขห้าเป็นแนวนอนแล้วค่ะ T U E ย่อมาจาก Tuesday T U E S D A Y ต่อไปหมายเลขหกค่ะ T H U A T H U ย่อมาจาก Thursday วันพฤหัสบดีนะคะ T H U R S D A Y เติมลงไป และสุดท้าย F R I คือ Friday Friday วันศุกร์ F R I D A Y Friday วันศุกร์นะคะ โอเค เด็กๆทันหรือเปล่า ใครทำได้ทำไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอดูฉันเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันหน้าสุดท้าย หน้าที่ แปดสิบเอ็ด Look, listen and write นะคะหน้านี้ให้เด็กๆเขียนแค่นี้เลยค่ะ uh, is uh, คือวันอะไร ภาพนี้คือ Monday แล้วก็เติมลงไปเลยง่ายๆ very easy นะคะ is uh, Monday M O N D A Y ภาพที่สองคืออะไรคะ Wednesday แล้วก็ is uh, Wednesday ที่จริงมันจะต้องเขียนเยอะกว่านี้นะคะ แต่คุณครูให้เด็กเขียนง่ายๆลงไปเลย ลอกตามเขาไปเลยนะคะ ข้อที่สามคือ Saturday is แล้วฝึกพูดนะคะ is Monday is Wednesday is Saturday and is Sunday เด็กๆฝึกพูดนะคะ ให้ฝึกพูดเนาะ ต่อไปเรามาดูสุดท้ายแล้วของหน้านี้ write the question then answer ก็คือฝึกถามฝึกตอบนะคะ นี่เราเคยเรียนมาแล้ว แต่เราจะมาทำข้อสอบกันเนาะ แต่เป็นข้อสอบที่คุณครูพาทำเนาะ Is today dot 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 เขาตอบ yes ใช่ อ่ะ วันที่เจ็ดที่เขาวงเนี่ย ใช่ แสดงว่าเขาถามว่าวันนี้คือวัน Sunday ใช่ไหม วันนี้คือ Sunday ใช่ไหม ตอบใช่ แล้วเวลาเขียนเราจะเขียนถามว่ายังไง แค่ใส่ใส่ day เข้าไปเลยค่ะ Is today Sunday? Is today Sunday? เวลาถามก็จะเสียงสูงหน่อย Sunday Yes ถาม it is ตอบ is นะ Yes, it
นั่นนั่น
is อ่า sorry ใส่ตัวพิมพ์เล็กนะคะ Yes, it is. โอเค ข้อนี้ก็ถาม is today today ทีนี้เขาตอบ no แสดงว่าเขาไม่ได้ถาม Sunday แล้ว ต้องไปถามวันอื่น วันไหนก็ได้ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday อ่ะ คุณนกอาจจะเอา is today Monday Monday อ่ะ ตอบ no เวลาตอบ no เราจะตอบยังไง No ไม่ มันไม่ใช่ มัน is มันคือวันอะไรคะ It's a Sunday มันคือ Sunday มันคือ Sunday นะ มันไม่ใช่ Monday นะคะ ข้อสุดท้ายเขาตอบ yes เขาตอบ yes แสดงว่ามันต้องเป็นถามว่าวันนี้คือ Saturday ใช่ไหม วันเสาร์ใช่ไหม แล้วก็ตอบ is today ถามได้สองแบบนะ อันนึงถามว่า is today Monday is today Saturday หรืออีกแบบหนึ่งที่เราจะถามที่คุณครูชอบถามเด็กๆว่าวันนี้คือวันอะไร เช่น what day is today what day is today เด็กก็ตอบ is ตามด้วยชื่อวันนะคะ is today uh, is today เขาตอบ yes ใช่ไหม เราก็ต้องใส่ Saturday Saturday ไปดูนะ Saturday เขียนยังไง โดยดูจากหน้านี้นะคะ ดูจากหน้าที่ หกสิบ นะคะ เราเขียนไปแล้ว Saturday เขียนยังไงนะ คุณครูเขียนไม่พอนะ คุณครูก็เลยตอบเว้นไว้แค่นี้ให้เด็กๆไปเขียนเองเนาะ Yes เวลาตอบ yes ก็ yes it is finish จบแล้วนะคะสำหรับสี่หน้านี้การทำแบบทดสอบ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปในวันศุกร์นะ คุณครูจะพาทำหน้าที่ แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า นะ เราก็จะจบ สามหน่วย สามบทแรกนะคะ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้นะคะ See you again tomorrow นะคะ บ๊ายบายค่ะ